คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณแจ็คมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือไรเดอร์เจอดีเมื่อมิถุนายนปีที่แล้วครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์สุดขนหัวลุก ที่ตัวของคุณแจ็คและก็เพื่อนได้เข้าไปลองดีที่โรงฟอกหนังแห่งหนึ่ง เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วครับ โรงฟอกหนังเก่า มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กับสายของคุณแจ็คกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแจ็ค
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณแจ็ค คนชื่อแจ็คนี่เขาบอกว่าหน้าตาดีทุกคน
ก็ยืนยันคำเดิมครับเป็นรองพี่แจ็คเหมือนเดิมครับผม
มันเป็นเรื่องที่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคุณแจ็คนะ
ให้พี่แจ็คเป็นประธานคนชื่อแจ็คไปเลยครับผม
<laughs> คุณแจ็คสบายดีนะครับ ไม่ได้คุยกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
โอ้ก็สาหัสสากรรจ์มาพี่ผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยครับปีที่แล้ว
ไม่อ่ะเป็นไรอ่ะ
ก็ตกงานพี่ <laughs> ก็
อ๋อ
มาทำอาชีพไรเดอร์เต็มตัวเลยครับทุกวันนี้
แล้วก็ดีไหมอ่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆอยู่ครับพี่
เอาหน้าเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยว
จะดี
ครับเดี๋ยวมีกิจการจะเปิดเร็วๆนี้ครับพี่
เอาดินี่เห็นไหมดีแล้วเห็นไหมนี่ดี
ครับ ครับ
กิจการอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวโปรโมทให้เต็มที่นะ
ได้ครับพี่ชาย
มาคุณแจ็คเรื่องนี้ครับเรื่องที่ย้อนกลับมาเมื่อ10 ปีที่แล้วไปลองดีที่โรงฟอกหนังเก่า
ใช่ครับพี่
ซึ่งสถานที่เราจะไม่ระบุว่าเป็นที่ไหนนะ
ครับ
มาโรงฟอกหนังเก่าเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับพี่แจ็ค
ได้เลยครับผม
ผมเป็นวัยรุ่นในยุค 2000 แล้วกันครับย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
พวกผมเนี่ยจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนสักประมาณ9 คน 10 คนนะครับ คือวันนั้นพวกผมจะไปรวมตัวกันที่ร้านเกมแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งจะเป็นร้านประจำเลย
ครับ
พวกเพื่อนผมเนี่ยอยู่ดีๆหายไปกันหมดเลยช่วงประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อืม
ผมเนี่ยไปถึงร้านผมก็งงอ้าวเขาไปไหนกันหมด สรุปแล้วผมก็เข้าไปนั่งเล่นเกมรอจนถึงตี 2 ตี 3อะครับพี่
อืม
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่กันมาจอดกุ๊กกักกุ๊กกัก
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันผมก็เลยเดินออกไปผมก็เลยถามไปไหนกันมาครับผม
อืม
สรุปเขาก็บอกว่าไปโรงฟอกหนังมา
อืม
ไปลองของกันมาเนี่ยแหละก็ อัปเดตเลเวลตัวเองจากบ้านร้างเล็กๆก็กลายเป็นสถานที่ที่มันใหญ่ขึ้นครับ
ครับ
ก็ นั่งคุยกันสักพักเขาก็จะพูดกันว่าเนี่ยเป็นยังไงไปเจออะไรกันมา
อืม
ซึ่งในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีน้องผู้หญิงที่ไปด้วย2 คน
ครับ
แล้วอยู่ดีๆสักพักหนึ่งครับน้องผู้หญิงคนนั้นมีอาการตัวสั่นแล้วก็ก้มหน้าไม่พูดไม่ยอมพูดอะไรเลย
อืม ครับ
ซึ่งเขาก็ถามกันว่า น้องเป็นไร น้องคนนี้ชื่อหนานะครับ
อืม
เขาก็ถามน้องหนาเป็นไร น้องก็ไม่พูดอะไรสักพักสักพักน้ำตาเริ่มคลอแล้วก็ร้องไห้ออกมาว่า พี่หนูเห็นคนตามเรามา
อืม
ซึ่งร้านเกมผมเนี่ยจะอยู่ตรงสี่แยกหัวมุมนะครับพี่แจ็ค
ครับ
สมมุติว่าหัวมุมด้านซ้ายเป็นร้านเกมฝั่งขวานี่จะเป็นเสาไฟฟ้า อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
น้องก็ชี้ไปว่าพี่หนูเห็นคนใส่ชุดพนักงานโรงงานยืนอยู่ฝั่งนั้น
อืม
แล้วน้องเขาก็ร้องไห้แบบร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลยว่าพี่เขาตามเรามาพี่เขายังอยู่ตรงนั้นหนูมองไปยังเห็นอยู่เลย
ครับ
ซึ่งไม่มีอาการ ซึ่งปกติน้องเขาจะเป็นคนแบบ พูดสนุกเฮฮาเป็นคนอารมณ์ดีครับพี่แต่อาการวันนั้นคือ
อืม
ตัวสั่นร้องไห้แล้วก็ไม่มองขึ้นมาเลยก้มหน้าตลอด
ครับ
จนมีพี่ชายผมคนนึงชื่อพี่นิก ซึ่งแกเคยบวชเรียนมาแล้วก็มีของดีติดตัวพี่แจ็ค
อืม ครับ
มันจะเป็นเหมือนเหรียญมันจะเป็นเหรียญเหมือนกงจักรอะครับ
อืม
ที่แกห้อยคออยู่
อืม
แกก็เลยถอดออกไปห้อยใส่คอน้องหนา น้องหนาก็ เงียบไปสักพักครับก็เหมือนแบบ ไม่พูดอะไรไปสักพักประมาณสักพักใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปครับพวกผมก็นั่งเฝ้าน้องอยู่
ครับ
น้องก็ลืมตาขึ้นมาน้องก็บอกว่า ไม่เห็นอะไรแล้วพี่ คือเขาหายไปแล้ว
อืม
ช่วงนั้นก็ใกล้จะรุ่งเช้าแล้วพี่ตี 3จะตี 4คือใกล้จะเช้ากันแล้ว
อา
ก็เหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือแยกกันไปแต่มันคือจุดประเด็นคือให้ผมอยากไปที่โรงฟอกหนังแห่งนั้นกับเขาอีกรอบหนึ่งครับ
คือได้ฟังคนอื่นก็โอ้ไปแล้วเจอเราก็อยากไป
ใช่ครับมันเป็นความ
ซึ่งยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาเลยนะว่าที่นั่นเป็นยังไงถูกไหม
ใช่ครับพี่
เออเออ
ก็เลยนัดรวมตัวกันอีกว่า เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์เนี่ย
อา
เราจะไปที่นั่นกันใหม่ครับพี่
ครับ
ก็ปล่อยระยะเวลาล่วงเลยมา2 อาทิตย์ครับพี่ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์
ครับ
นัดรวมตัวกัน 4 ทุ่มครึ่ง จะเดินทางไปที่โรงฟอกหนังแห่งนั้นน่ะ ให้มันถึงสักประมาณ 6 ทุ่มเที่ยงคืนเพราะว่ามันต้องออกไปจากตัวเมืองไกล
ครับ
พอสมควรครับ
ครับ
ก็ร่วมเดินทางกันไปก็ประมาณก็9 คนนะพี่9 ชีวิต
อืมอืม
ก็พอไปถึงโรงฟอกหนัง ปุ๊บขี่ไปถึงมันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เคยไปแล้ว2 ครั้ง
ครับ
ผมขอตั้งชื่อว่าเอแล้วกันนะครับ
อืม
ไอเอเนี่ยขี่ไปอีกสักประมาณ100 เมตรจะถึงโรงฟอกหนังแล้วพี่แจ็ค
ครับ
มันร้องขึ้นเลยโว้ยไม่เอาไม่ไปแล้ว
อา อา
เพราะว่าไอเอเนี่ยเคยเล่าว่ามันไปมาแล้วครั้งหนึ่งมันเห็นคุณลุงยามที่อยู่หน้าป้อมยามนะครับ
อา
เขาถามมันว่าจะมากันทำไมหนูที่นี่ไม่มีอะไรหรอกอย่าเข้าไปเลยมันอันตราย
อืม ครับ
ครั้งหน้ามาอย่าให้ลุงเห็นอีกนะ
อืม
ซึ่งขี่รถไปอีก100 เมตรจะถึงไอ้เอมันเห็นคุณลุงรปภคนนั้นก็พี่
ครับ
มันก็ร้องขึ้นเลยโอ๊ยไม่ไปแล้วไม่ไป ขอกลับไปรอหน้าร้านสะดวกซื้อ อีก ในตัวอำเภอครับพี่
ครับ
มันก็บิดรถ กลับไปรอที่หน้าร้านสะดวกซื้อเลย พวกผมก็เลยงงกันเป็นอะไรวะ
อืม
อยู่ดีๆก็บิดรถหนีไปเลย
ครับ
พวกผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเหลือเท่าไหนเอาเท่านั้น พอถึงหน้าโรงฟอกหนังครับมันจะเป็นป้อมยามวงกลมใหญ่ๆเลย
อา
เป็นทางเข้าซ้ายและขวาทางเข้าและทางออกครับพี่แจ็ค
ครับ
ด้านซ้ายมือของป้อมยามจะเป็นศาลพระภูมิสีแดง
อืม
ใหญ่ๆมีขวดน้ำ อะไรมากมายครับพวกผมก็พากันซื้อธูปไปด้วย จุดธูปคนละดอก
ครับ
ขอสถานที่ว่าขอเข้าไปสำรวจขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไง
อืม ครับ
ซึ่งจุดแรกที่สำรวจก็คือเข้าไปในป้อมยามครับ ก็เข้าไปดูบันทึกมันก็ยังจะมีบันทึก เข้าออกของ
อืม
โรงงานนะครับพี่แจ็คก็ยังเป็นเศษหลงเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆพวกผมก็อ่ะคงไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ก็เริ่มเดินห่างกันเข้าไปคือผมต้องบอกพี่แจ็คว่า ช่วงที่ผมไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับพี่แจ็ค
ครับ
วันนั้นก็มีฝนตกปล่อยๆก็เสียงกบเสียงเขียดตามทุ่งนานะพี่มันจะอยู่นอกตัวเมืองหน่อย
อืม
ก็เป็นเสียงกบเสียงเขียดระงมสองข้างทางเนี่ยเป็นทางเข้าและทางออกจะมีต้นไม้ปกคลุมกันอยู่สองฝั่งครับ
ครับ
เดินเข้าไปสักประมาณเกือบโลได้ครับ
อืม
พอไปถึงทางแยกมันจะเป็นทางสามแพร่งนะครับพี่แจ็ค
อืม
ซึ่งทางสามแพร่งเนี่ยก็จะมีพวกเศษปลักผักพังของศาลนะครับไม่รู้ว่าเขามาทิ้งได้ยังไงข้างในนั้น
ครับ
มันก็จะกองกองกันอยู่ตรงนั้นมีกระทงมีขวดน้ำอะไรเหมือนเขามาไหว้ครับพี่
อ้อ
ผมก็เลยผมเห็นครั้งแรกอะผมก็ขนลุกแล้ว พอสักพัก คือแถวที่ผมไปกันเนี่ย
อืม
จะเดินกันเป็นแถวละ3 คน
ครับ
จะมีอีก2 คนที่เหลือน่ะจะเป็นตัวห้าวๆหน่อยคือจะชื่อพี่ดิ่ง
ครับ
แล้วก็มีพี่เปรม ก็จะเดินกันอยู่ข้างหลัง2 คนประคองน้องผมพวกผมที่เป็นรุ่นน้องครับเดินเข้าไปก่อน
อา อา
ผมเนี่ยคนกล้าจะอยู่แถวกลางอยู่ตรงกลางเลย
อืม
เดินเข้าไปครับพี่แจ็ค ประมาณ ก็ไกลพอสมควรจะเจอโรงฟอกหนึ่งและโรงฟอกสองครับพี่
ครับครับ
เป็นตึกนั่งคู่กันเป็นตึกตั้งคู่กันครับ
อืม
มองเข้าไปแล้วคือแบบ โรงงานร้างอะพี่ มันมืดมันปกคลุมไปด้วย อะไรหลายๆอย่างที่เรามองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าโอ้ จะเข้าไปต่อดีไหม
อืม
แต่ด้วยความว่าไปหลายคนครับก็ เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปถึง ก็เลยว่าอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า
ครับ
โรงฟอกหนึ่งฟอกสองเนี่ยเดินเข้าไปสำรวจข้างในก่อน เดินเข้าไปอีกสักพักก็จะเจอโรงอาหารครับพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
โรงอาหารที่เขาทุบทิ้งร้างแล้วครับเป็นแบบเหมือนเศษปลักผักพัง พี่ดิ่งเนี่ยแกจะเป็นคนห้าวๆคือแกจะท้าก่อนมาถึงเลยว่า
อืม
อยากเจอจริงๆเลยว่าผีเนี่ยมัน
อืมอืม
จะขนาดไหนกันเห็นเขาเล่ามานานแล้วไอ้เรื่องเนี่ย มันจะมีจริงไหม
ครับ
พอไปถึงโรงอาหารมันจะเป็นบล็อกขายอาหารนะครับพี่แจ็ค
อืม
3-4 บล็อกอะครับ
อืม
ห้องแรกก็จะเป็นประตูไม้เปิดอยู่ ก็ส่องไฟฉายกันเข้าไป
อืม
เหมือนแกล้งกันครับโยนเสียงก้อนหินไปก่อน
ครับ
ตอนแรกให้มันดังกุ๊กกักกุ๊กกัก ก็ทำเป็นเอ้ยจะไปกลัวอะไรวะ
อืม
ก็แค่เศษปลักผักพัง พอไปถึงห้องที่สองก็ไม่มีอะไรพอไปถึงห้องที่สามครับพี่แจ็คประตูที่มันปิดอยู่ครับ
ครับ
เหมือนมันล็อกจากข้างในครับพี่
อืม
แกก็เอาเท้าไปถีบประตูตั้ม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  4-5 ทีครับ
อืม
ก็ ประตูก็ไม่ออกนะพี่
ครับ
ประตูก็ไม่เด้งแบบเหมือนมันมีคนแบบล็อกไว้อะครับ
อืม
พอแต่เนี่ยจะหันหลังกลับมาเดินออกจากโรงอาหารเนี่ย
ครับ
เสียงประตูห้องที่สามมันเปิดเอ๊ะออก ผมเนี่ยได้ยินเสียงประตูผมหันไปดูแล้วแบบ มันเปิดประตูมันเปิดได้ยังไง
อืม
ขนาดใช้เท้าถีบมันยังไม่ออก
มันฝืด
ไม่โอ้พี่แจ็คประตูไม้เอาเท้าถีบมันแรงดันนะครับพี่
อืม อืม
แล้วแบบอยู่ดีๆหันกลับมาแล้วเหมือนมันค่อยๆเปิดเอ๊ะออกเองครับพี่
อืมอืมอืม
ผมเนี่ย ใจเนี่ยอยากเดินออกไปแล้วแต่ด้วยความว่าไปกันหลายคนก็ผลักกันไป
ครับ
เดินไปต่อเดินไปต่อ ซึ่ง จุดหมายของพวกผมเนี่ยคือบ้านพักพนักงานครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็เลยต้องเดินกันไปต่อ พอเดินไปได้อีกสักระยะหนึ่ง จะเห็นเป็นศาลากลางน้ำ
อืมอืม
เป็นทางเข้าสี่ทางครับพี่แจ็คเป็นเหมือนรูปมังกรเลื้อยๆเข้า
ครับ
เป็นศาลาที่เขาไว้พนักงานไว้พักผ่อนอะไรกันนะครับพี่
ครับ ครับ
ซึ่งผมมองไปตอนแรกก็เป็นศาลากลางน้ำที่แบบโอ้ มองไปแล้วขนลุก
อืม
รู้สึกว่ามันน่ากลัวครับพี่แจ็คเหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่แบบว่า ทำให้เราแบบไม่อยากไปตรงนั้นเลย
ครับ
ก็มีสองเสียงครับว่าเราจะเดินไปศาลากลางน้ำหรือเราจะเดินเข้าไปไอ้ตึกบ้านพักก่อน
อืม
แล้วคือตอนนั้นคือ ฝนเริ่มจากที่มันปล่อยๆมันเริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆครับพี่แจ็ค
ครับ
พอเดินไปสักพักเลยศาลากลางน้ำไป ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเหมือนบ่อน้ำนะครับพี่แจ็คแต่ตอนกลางคืนนะมองไปมันจะเป็นเหมือนหญ้าเราสามารถเดินผ่านไปได้
อืม ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วคือมันผ่านไปไม่ได้นะพี่
อืมอืม
มันจะเป็นทางที่เข้าไปบ้านพักพนักงานครับพี่
อืม
แล้วฝนมันตกแรงมากตกแรงจนแบบว่าผมก็เลยบอกว่าพี่ไม่ไหวหรอกมั้ง หันกลับไปดีกว่าไปเข้าโรงฟอกหนึ่งฟอกสองดีกว่า
ครับ
จังหวะที่ผมหันมาครับพี่แจ๊คผมมองไปศาลากลางน้ำ
อืม
ผมเห็นเหมือนเป็นโลงศพครับพี่
อืม
ซึ่งตอนแรกมันไม่มีผมก็ไม่รู้ว่า ด้วยหางตาผมอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าจ้องนานคือผมมองไปแล้วมันเหมือนเป็นโลงขึ้น
อืม ครับ
ตรงกลางสระน้ำครับ
อา
ผมก็เก็บความแบบอึดอั้นตันใจนี้ไว้ว่าคือค่อยเล่ากันไป ค่อยเล่าดีกว่าตอนออกจากที่นี่
อาอา
ก็เลยเดินย้อนกลับมาครับพี่
อา
มาเข้าโรงฟอกหนึ่งฟอกสองดีกว่า
ครับ
พอย้อนกลับมามันจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งทางนั้นก็เป็นป่ารกทึบนะพี่เหมือนแบบ
อืม
เป็น ทุ่งนามองไปตรงไหนก็มีแต่ทุ่งนาแล้วก็มีฝูงควาย
อืม
4-5 ตัว
ครับ
ผมก็เลยเดินเข้าไป <coughs> พวกผมก็เลยเดินกลับมา ถึงหน้าโรงฟอกหนึ่งฟอกสอง
อืม
พี่ดิ่งแกก็ยังเหมือนเดิมเลยครับใช้ความ ปากดีของแก
อืม
มันไม่มีอะไรกูบอกมึงแล้วเห็นไหม
อา
มันจะไม่มีผีอะไรกันวะ พอเดินเข้า ประตูพี่แจ็คมันจะเป็นเหมือนประตูเปิดประตูเข้าไปครับ
ครับ
ศาลสีทองศาลพระภูมิสีทองพวกผมก็ยกมือไหว้ขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แกก็ร้องขึ้นเลย ไหว้ศาลไม่มีผีพวกมึงก็ยังไหว้เนาะ
อา
แกก็พูดโอ้พวกผมนี่คือแบบ
อา
จะปากดีไปถึงไหนเนี่ยพี่
ครับ
พอเดินเข้ามาพี่ตึกสองตึกครับ
อืม
มันอยู่คู่ขนานกันแล้วมันจะเป็นสะพานเชื่อมตึก สะพานเชื่อมตึกสามสะพาน
ครับ
พอเดินไปถึงใต้สะพานแรกคนที่ปากดีครับร้องขึ้นเฮ้ย
อา
ใครมาเล่นอะไรใครมาจับขาวะ
อา
เหมือนแบบมีคนมาจับขาแกแล้วกระชากแกดึงหลังแกไปครับ
ครับ ครับ
แกก็ร้องโวยวายขึ้นไม่เล่นไม่เล่นด้วย
อา
ใครผมก็เลยหันไปว่าพี่อยู่ท้ายสุดใครจะมาดึงพี่วะ
อืม
เพราะว่าพี่เปรมก็เดินไล่ๆพวกผมมาคือแกจะเดินแบบแอ๊กแอ๊กช้าๆคนเดียวครับแกก็ตะโกนขึ้นเลย
ครับ
พวกผมก็เลยบอกว่าพี่จะร้องโวยวายทำไมเนี่ยมันมืดมันอยู่ในที่ที่เราไม่เคยมาอะไรประมาณนี้ครับ
อา อา
แกก็บอกกูไม่เล่นกูไม่เล่นละกู ขอไปอยู่ แถวสองแถวกลางก็ได้
ครับ
แกก็เดินมาครับพี่แจ็ค ซึ่งในรอบที่สองเนี่ยน้องหนาแล้วก็น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ไปด้วยนะครับน้องปาย
อืมอืม
คือน้องหนากับน้องปายเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนสนิทกัน น้องหนาเนี่ยก็จะยืนข้างๆผมเลย พอถึงเดินไปถึงเดินผ่านสะพานเชื่อมตัวแรกไปครับพี่แจ็ค
อืม
ทุกคนได้ยินเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเสียงเครื่องจักรในโรงงานมันทำงานครับพี่
ครับ
ได้ยินเป็นเสียง
อ้อ
เหมือนเสียงพัดลมเสียงเครื่องดูดอากาศมันดังครับพี่
อ้อ อ้อ
แล้วพวกผมก็ เหมือนหยุดชะงักกันแป๊บนึงได้ยินอะไรไหม พี่ เปรมแกบอกว่าอย่าเพิ่งพูด
อืม
เดินต่อไป พอถึงสะพานสองแค่นั้นแหละครับพี่แจ็ค น้องน้อยหนาอาการเดิมเลยครับ
อืม
ตัวเริ่มสั่นเริ่มเกร็งแล้วก็เดินก้มหน้า
ครับ
ผมก็เลยถามว่าเป็นไรหรือเปล่า พี่หนูเห็นคนนั่งอยู่สะพานเชื่อมที่สอง
อา
ใส่ชุด พนักงานโรงงานเลย
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าชุดพนักงานโรงงานที่น้องเขาเห็นเป็นยังไงนะครับยังไม่ได้น้องเขาไม่ได้ลงดีเทลเพราะว่าผมก็ไม่ได้
อืมๆ
อะไร พวกผมก็เลยบอกว่าอ่ะเดินเดินเดินต่อไปเดินเดินกันอีกนิดเดียวอีกไม่ไกลก็จะถึงทางออกก็แหละ
อืม
แล้วอยู่ดีๆเสียงเหมือนเสียงที่พวกผมได้ยินครับมันค่อยๆวูบลงแล้วครับพี่แจ๊ค
ครับ
พวกผมก็เลยพากันเดินต่อไป เดินสำรวจอยู่นั่นแหละครับเดินเดิน ค่อยๆเดินมา พี่นิก เนี่ยคนที่เอาพระให้น้องน้อยหนาเนี่ย
อืม
เดินมาจนจะถึงทางออกแล้วครับพี่แจ๊ค แกบอกว่ารีบออกจากตรงนี้เถอะครับ
อา
ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ
ครับ
ผมไม่ไหวแล้วจริงๆขอให้ทุกคนออกจากที่นี่เถอะครับผมไม่ไหวแล้วพวกผมก็โอเคพี่งั้นเราเดินไป
อืม
ถึงมอเตอร์ไซค์แล้วก็ เช็คจำนวนคนแล้วก็ขี่รถไปรอที่ร้านสะดวกซื้อเลยดีกว่า
ครับ
ก็ ออกมาจนถึงหน้าโรงฟอกหนังก็นับจำนวนคนก็ครบนะครับ
อืม
เพราะว่าจะไม่แบบว่าถามว่าใครอะไรเงี้ยคือใช้สายตามองกันแล้วก็ขึ้นรถจำนวนตามจำนวนที่เคยมา
ครับ ครับ
ขี่มาหน้าร้านสะดวกซื้อครับพี่แจ็คก็เจอเอ ยืนรออยู่
อืม
ก็นั่งมันก็นั่งสบายใจครับเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปด้วย น้องในหนาก็เริ่มพูดว่าพี่หนูเจอตรงสะพานเชื่อมที่สองเลย
อืม
เห็นเป็นคนนั่งห้อยขาอยู่
ครับ
หนูก็ไม่กล้ามองขึ้นไปอีก ก็เลยถามว่าแล้วรอบนี้เห็นเขายังเห็นเขาอยู่อย่างนี้ไหมเห็นเขาตามมาอะไรไหมน้องบอกว่าเขาไม่ตามมาพี่รอบนี้
อืม ครับ
ส่วนพี่ดิ่งก็ โอ้ไม่ไหวแล้วกูไม่เอาละจะแยกย้ายกันตรงนี้เลยละกันเพราะว่าทางที่แกจะกลับคืออีกทางหนึ่ง
อืม
แกก็ขี่รถดิ่งไปคนเดียวเลยครับตามชื่อแกเลยดิ่งจริงๆจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ติดต่อแล้วก็ไม่เคยได้เจอแกอีกเลยนะครับพี่แจ็ค
ครับ อ้อครับ
ก็คือหายไปเลย
อ้ออ้อ
ในช่วงระยะเวลา10 ปีเนี่ย
ครับ
คือไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอกันเลยครับ
อืม
สมัยแต่ก่อนมันจะเป็นไฮไฟเนาะพี่
ครับ
ไฮไฟก็คือแบบ
ไฮไฟ
เงียบไปเลย
อืม
ใช่ใช่ครับก็เงียบไปเลย
อืม
ก็ไม่มีใครติดต่อแกอีกเลย
ครับ
ส่วนพี่นิกเนี่ยที่ผมบอกว่าแกเคยบวชเนี่ย แกมองไปตรงทางสามแพร่งครับพี่แจ็ค
อ่า
แกเห็นเหมือนฝูงคนนะครับ ยืนมองพวกผมด้วยสายตาแบบ
อืม
คนโกรธบ้างแบบตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ็ค
ครับครับ
ยืนเป็นเงาดำๆไม่ใช่แค่ คนสองคนนะครับเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
อืม อืม
แกก็เลยให้พวกผมรีบออกมา
ครับ
ซึ่งเรื่องเนี่ยก็จะ มีประมาณเท่านี้เลยพี่แยกย้ายกันไปตามใช้ชีวิต
อืม
จนผ่านมาเนี่ยพี่เรื่องที่ผมมาเล่ากับพี่แจ็คเนี่ย
อืม อืม
แล้วผมก็ได้เกริ่นไว้ว่า ผมจะมาเล่าเรื่องโรงฟอกหนังเนี่ย
อืม
แต่คือผมหาข้อสรุปมันไม่ได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในโรงฟอกหนังมันเป็นยังมายังไง
อืมหมายถึงว่าประวัติความเป็นมาเหรอ
จน ใช่จนล่าสุดครับพี่แจ็คสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็ผมก็ กลับมาขับไรเดอร์เป็นไรเดอร์เต็มตัวเนาะพี่
ครับ
ผมได้ไปจอดที่ประจำที่หนึ่ง ซึ่งผมจะบอกพี่แจ็คว่าทุกวันนี้ผม up level ตัวเองแล้วคือ3 ทุ่มผมก็ไม่เข้าบ้านนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็พอดีได้ไปเจอป๋าคนหนึ่งชื่อป๋าอูครับ
อืม
ก็นั่งคุยกันนี่แหละว่าได้งานเป็นไงคุยกันเรื่องงานเนี่ยครับ
อืม
อยู่ดีๆแกก็พูดขึ้นมาไอ้โรงฟอกหนังเส้นทางออกไปนั่นไปนี่นี่ทุกวันนี้มันเป็นยังไง
อืม อืม
ผมก็เลยเอียงหูไปอะไรนะป๋า โรงฟอกหนังอ่ะที่แต่ก่อนเขาไปลองของไปลองผีกันอ่ะเป็นยังไงผมก็เลยบอกว่าทุกวันนี้ทุบทิ้งเป็นที่รกเป็นที่เปล่าเป็นที่อย่างนี้เขาทำธุรกิจใหม่แล้วป๋าแกก็เลยพูดขึ้นมาว่าแต่ก่อนป๋าทำงานที่นั่นนะ
อ่า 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 อ่า
พ่อของป๋าโอเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยพ่อของป๋าโอเนี่ยเป็นเหมือนแบบ ผู้จัดการที่ใหญ่กว่าฝ่ายบุคคลนะครับพี่แจ็ค
ครับครับ
คือเป็นคนคุมงานทั้งหมดแล้วป๋าโอแกก็ได้ทำงานที่นั่น
อืม
ผมก็เลยนั่งจับเขาคุยเลยป๋าผมพอดีผมก็เคยไปมามันเป็นยังไงเหตุการณ์ในนั้นมี
อืม
คนตายมีคนเสียชีวิตจริงไหม
อืม
แกบอกว่ามี
อืม
จะเอาแบบไหนล่ะจะเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมผมก็เลยว่า
อืม
ขอตั้งแต่เริ่มต้นครับป๋า
อืม
คือโรงงานฟอกหนังแห่งเนี้ยครับพี่แจ็คมันจะเป็นของนายทุนชาวต่างชาติ
ครับ
ที่จะมาลงทุนนะครับพี่แจ็คแล้วก็มีนายหน้าเป็นคนไทยกว้านซื้อที่ในบริเวณนั้นให้เป็นอาณาจักรหนึ่งเลย
อืม ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นโรงงานขึ้นมา ซึ่ง พอตอนเนี้ย มันจะมีทั้งเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วก็แรงงานต่างด้าวอะครับพี่แจ็ค
ครับ
อยู่เป็นจำนวนมากครับพี่ คือ เหตุการณ์แรกที่มีคนเสียชีวิตนะครับ
อืม
คือเป็นป้าเป็นไม่ใช่ป้าหรอกเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ที่กำลังตั้งครรภ์นะครับพี่แจ็ค
อืม
คือทำงานในโรงฟอกหนังมันต้องเอากาวอะไรไปติดกระเป๋าอย่างเงี้ยครับพี่แจ็ค
อืมอืม
คือในนั้นมันจะตลบอบอวนด้วยสารระเหย
ครับ
แล้วพอดีพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะผมเรียกว่าเป็นพี่แล้วกันนะครับ
อืม
พี่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นไปทา กาวทาอะไรบนชั้น3อะครับพี่แจ็ค
ครับ
พัดตกลงมาครับพี่
อ๋อ
เสียชีวิตเป็นศพแรกที่ของที่นั่นเลยแกบอก
อา อา ตายทั้งกลมเหรอ
ใช่ครับพี่
เออเออ
แล้วคืออยู่ในโรงฟอกอ่ะแกบอกว่า
อา
ไม่เมาก็ไม่ได้เพราะมันเป็นสารระเหยอะพี่ทั้งทินเนอร์ทั้งกาวทั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แกก็บอกว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่แล้วพอตอนนี้เหมือนพี่แกปีนแบบขึ้นไปทาชั้นบนสุดนะครับแล้วแกตกลงมาครับพี่
อืม อืม
คือศพแรกที่เสียชีวิตที่นั่นเลย
ครับ
ผมก็เลยถามว่า <coughs> โทษนะครับ ผมก็เลยถามว่าอ้าวป๋าแล้วที่เขาบอกกันว่าบ้านพักเนี่ย มีคนตายเนี่ยคือยังไงครับ
อืม
ป๋าแกก็เล่ามาว่า บ้านพักเนี่ยหลังจากทำเสร็จเนี่ยครับ
อืม
จะเป็นเหมือนอาณาจักรหนึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยซึ่งมีหนุ่มสาวก็ตามสาวโรงงานนะพี่
ครับ
แต่เขาจะแบ่งกันเป็นกลุ่มคือจะเป็นกลุ่มของแรงงานต่างด้าวแล้วก็เป็นแรงงานเพื่อนบ้านที่แบบมาถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายบ้างครับพี่
ครับ อืมอืม
ก็ ชูตามอันนี้ก็คือ ทะเลาะกับแฟนครับพี่
อืม
ประชดชีวิตก็คือโดดตึกลงมา
อืมครับ
หลังจากที่สร้างตึกเสร็จแล้ว
อาอา
แล้วก็คือ ที่พีคกว่านั้นคือแกเล่าว่าถ้าเดินไปถึงจริงๆอ่ะมันจะเป็นบ่อน้ำทิ้งหลังโรงฟอกหนัง
อืม ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะจะเป็นที่อำพรางศพ
อืม
คือ แรงงานเพื่อนบ้านนะครับพี่กับแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาจะไม่ถูกกันเขาจะแบ่งพรรคแบ่งพวกกันชัดเจน
อืม อืม
เวลาเลิกงานอะไรมาเนี่ยกินเหล้าเมาอะไรเงี้ยเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแทงกันตายฆ่ากันตายเนี่ย เขาจะเอาไปทิ้งลงบ่อน้ำแห่งนั้น
อื ม ครับ
แล้วคือ สระน้ำที่ผมเล่าให้พี่แจ๊คฟังอะครับเป็นสระน้ำสีทางเข้าอะ
อืม อืม
ก็คือก็มีการฆ่ากันตายแล้วก็โยนลงน้ำอย่างนั้นนะครับพี่
โอ้โฮ โอ้ๆ ครับ
คือมันจะเป็นแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกกันชัดเจนแล้วก็
อืม
เหมือนเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปเลยครับพี่
ครับครับ
ผมก็เลยถามว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับป๋าใช่แล้วก็คือ
อืม
เหตุการณ์ที่ผู้หญิงโดดตึกครั้งนั้นนะครับพี่
อืม
ก็เริ่ม มีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับพี่
อืม
จากการนี่แหละครับก็เหมือนแบบทะเลาะวิวาท นู่นนี่นั่นกันครับ
ครับ
มันก็เหมือนแบบเป็นอีกเมืองนึงที่เราไอ้คนที่รุ่นหลังอย่างผมเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมอืม
แต่แกบอกเลยว่าที่นั่นไม่ต่ำกว่า100 ศพ
โอ้โฮ อืม
บ่อน้ำทิ้งอ่ะคือบ่อน้ำทิ้งอ่ะคือที่อำพรางที่ดีเลยแกบอก
ครับ
สมัยนั้นคือแกก็บอกแกก็เล่าให้ผมฟัง
ครับ อืม
ผมก็เลยได้กระจ่างแจ้งว่าอ๋อ สิ่งที่ผม มองไปและสิ่งที่ผมเจอ
อืม
อาจจะเป็น พวกดวงวิญญาณที่เขาอยู่ที่นั่นครับพี่
อืมโอ้โหเสียเยอะมากตายเยอะมากอืม
แล้ว ใช่ครับแล้วก็คือ
ครับ
โรงงานแห่งเนี้ยคือมันปล่อยให้ถูกรกร้างนะครับพี่
อืม ครับ
ก็จะมีพวกคนเก็บเศษ ของเก่าเก็บพวกอะไรเงี้ยจะชอบลักลอบเข้าไปตอนกลางคืนครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ
จนถึง เข้าไปถึงโรงฟอกหนึ่งฟอกสองครับพี่
อืม
ทุกคนจะทิ้งของไว้ที่เดียวกันหมด
ครับ
เพราะว่าบอกว่าเห็นผู้ชายร่างใหญ่ สีทองตั้งตระหง่าอยู่
อืม ครับ
ยืนชี้หน้าว่าพวกมึงจะมาขโมยของ หรืออะไรยังไงครับพี่
อืม
เป็นอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากคนบริเวณนั้นที่เล่าให้ฟังอะครับพี่
ครับ อืมอืมอืมโอ้โห
ครับ คือมันจะเป็นที่ยอดฮิตในยุคนั้นเลยคือแบบโอ้
อ้ออ้ออ้อ อ้ออ้อ
ถือว่า
ครับ
เป็นตำนานแห่งหนึ่งของจังหวัดผมแล้วกันครับพี่
อืมอืม
เรื่องราวที่ผมได้ยินมาก็ประมาณนี้ครับพี่แจ็คแล้วก็ไปพบเจอมาครับ
เออเป็น ครับผมเป็นโรงฟอกหนังเก่าที่ คนเสียชีวิตคนงานอะเนาะบางทีแบบ
ครับพี่
ฆ่ากันตายทะเลาะกันเป็นร้อยเลยนะทั้งอุบัติเหตุทั้งฆ่าตัวตาย
ใช่ครับพี่
โอ้โหเข้าใจเลยว่าเออทำไมถึงหลังจากร้างแล้วมีคนพบเจอขนาดนี้
ครับ
หนักจริง
ครับมันเป็นเหมือนอาณาจักรหนึ่งเลยครับพี่แจ็คมันมี
เออ ครับ
ครบวงจรเลยเป็นศูนย์อาหารเป็นปั๊มน้ำมันเป็นนู่นนี่นั่นแต่
อืม
คือพวกผม มันด้วยสภาวะอากาศที่มันไม่เอื้ออำนวยก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปลึกขนาดนั้นนะครับ
อืม อืมนะฮะ
ครับผม
มันคงจะใหญ่มากอ่ะ มันคงจะใหญ่มากเออ
โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
โรงฟอกหนังหลายคนถามโรงฟอกหนังคือหนังพวกกระเป๋าหนังหนังวัวนี่แหละคุณผู้ชมผู้ฟังครับก่อนที่เราจะมาใช้กันพวกเครื่องหนังอ่ะมันต้องผ่านการฟอกก่อน ที่เนี่ยก็คือโรงฟอกนั่นแหละ
ครับ
นะเออโอเคคุณแจ็คนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ไปเจอมาเมื่อ10 ปีที่แล้วทุกวันนี้ ไม่มีละ
ก็เขาทุบทิ้งหมดแล้วครับพี่อำนาจเงินครับผีก็กลัวครับสว่างกันไปหมดแล้วครับพี่
อืมอืม อืม อืม อืมมันไม่ใช่อำนาจเงินหรอกผมว่ามันเป็นไปตาม กลไกการเวลาแหละที่
ใช่ครับ
มันจะต้องเป็นที่อื่นที่มันต้องพัฒนาขึ้นมีเจ้าของใหม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
เออนะครับได้คุณแจ็คขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเห็นบอกว่าจะเปิดธุรกิจใหม่คืออะไร
เป็นขายหมูอบครับพี่
ขายหมูอบ
หมูอบไส้อบครับพี่
ที่ไหน
ที่ อุบลเนี่ยครับพี่
อ่า
ก็คือ
เออเออเออ
ก็คือ โอ้พี่แจ๊คขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าที่มันเก่าแล้วผมว่าผมเคยไปที่นี่ข้างในมีโรงหนังด้วย
ใช่ครับ
เออผมเคยไปถ่ายรายการมิติลี้ลับสมัยนู้น
ก็คือ ครับก็คือเปิดไปแล้วช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วครับพี่แต่ว่าช่วงนี้มันก็เริ่มร้อนแล้วลูกค้าก็เริ่มน้อย
อืมอืมอืม อืม ครับ อืม
ก็เลยปิดไปก่อน
อืม
ก็ว่าจะเปิดอีกทีก็เร็วๆนี้จะเปิดเป็นของตัวเองเลยครับตอนแรกก็ทำกับเพื่อน
อ่า เออเปิดตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ
ครับฝาก ก็เดี๋ยวฝากกดติดตาม TikTok ไว้ได้ไหมครับพี่
เออได้สิได้สิได้สิ
ชื่อ TikTok หมูอบบังแจ็คครับพี่
หมูอบบางแจ็คนะ
ครับพี่
โอ้ยน่ากินอย่างหมูอบไส้อบอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่เป็นหมู
น้ำจิ้มแซ่บๆนะ
น้ำจิ้มมะขามแซ่บๆรสเด็ด้ครับผมรับประกันเลยครับ
โอ ยหิวข้าวอีกแล้ว อ่า
ชอบแบบเกรียมๆกรอบๆนี่สามารถบอกผมได้เลยผมทำให้ได้เลยครับ
อืม อืมหือหมูอบบางแจ็คเข้าไปติดตามได้ที่ TikTok
ครับ ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบังขายหมูผมเป็นบังปลอมนะครับ
เออ อ่า บาง <laughs> แต่ เราเปลี่ยนชื่อไหม เปลี่ยนชื่อไหม
มัน เขาเป็นเอกลักษณ์อะครับพี่แจ็คเขาเรียกผมอย่างเงี้ยกันมาใช่ครับเพราะว่า
จริงเหรอ อ๋อแต่อาบังเนี่ยคือเราไม่ได้หมายถึงว่าเป็นมุสลิมอิสลามอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคือผมตัวใหญ่แล้วยืนบังลูกค้าอย่างเงี้ยครับเขาเลยเรียกอาบังครับ
เออ เออนะฮะจริงๆแล้วอาบังก็ใช้เป็น ของทางอินเดียก็ได้แขกก็ได้ไงบังอ่ะ
ใช่ครับพี่
ถูกป่ะเพราะว่าคนอินเดียเนี่ยเขากินหมูแต่เขาไม่กินเนื้อ
ครับ ครับ ครับ
เออไม่กินเนื้อวัว
ครับ
นะครับ
พรุ่งนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้นักวิ่งทุกคนนะครับพี่
ได้
งานน่าสนุกมากเลยแต่อยู่ไกล
โอ้ย <laughs> ไม่ได้ไกลไกลมาก
ไกลมาก
<laughs> ไกลมากไกลมาก
ครับ
นะฮะโอเคได้ครับคุณแจ็คยังไงก็ขอให้มีคนไปอุดหนุนเยอะๆนะ
ครับ สาธุครับพี่แจ็ค
นะ บางแจ็คนะขอบคุณมากนะ
ครับ ครับพี่แจ็คขอบคุณมากนะครับคิดถึงเสมอครับพี่ชาย
ครับ ครับ คิดถึงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก